สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วกับครูอ้อแอ้นั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรนะ เราเรียนเรื่องอักษรไทยกันไปใช่ไหมคะ อักษรไทยมีอะไรบ้างนะมี พยัญชนะ สระวรรณยุกต์และตัวเลขไทยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องการประสมคำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าการผสมคำเขาผสมกันอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการประสมคำนะคะ คุณครูมีเกมให้นักเรียนเล่นนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะดูภาพแล้วบอกว่าสระตัวใดซ่อนอยู่ในทั้งสามภาพนี้นะคะ มาดูกันซิว่าเด็กๆคนไหนจะสายตาดีบ้างนะคะอ่ะภาพที่หนึ่งเด็กๆเห็นเป็นตัวอะไรคะสระอานั่นเองเก่งมากค่ะ ภาพที่สองค่ะ เห็นเป็นสระอะไรคะสระอูเก่งมากค่ะ มาดูภาพที่สามกันสิคะว่าเป็นสระอะไรสระอีนั่นเองเก่งมากค่ะค่ะ การประสมพยัญชนะและสระนะคะ ตามแบบการแจกลูกคำนะคะ แบ่งเป็นค่ะแรกนะคะ การแจกลูกคำแบบตรึงพยัญชนะค่ะ การแจกลูกคำแบบตรึงพยัญชนะคือการใช้พยัญชนะเป็นหลักนะคะ แล้วเปลี่ยนที่รูปสระนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะกอไก่สระอากออากากออีกีกออือกือกออูกูกอโอโกกอเอเกอ่าเด็กๆสังเกตไหมคะที่รูปสระอือเห็นไหมคะสระอือเมื่อไม่มีตัวสะกดนะคะ เราจะใช้รูปออ่างเป็นตัวเคียงนะคะ ดังนั้นเวลาที่เด็กๆเขียนสระอือที่ไม่มีตัวสะกด อย่าลืมเอาน้องออ่างไปด้วยนะคะค่ะ การแจกรูปคำประเภทที่สองนะคะ การแจกรูปคำแบบตรึงสระนั่นเองนะคะ การแจกรูปคำแบบตรึงสระคือการใช้สระเป็นหลักนะคะ แล้วเปลี่ยนที่รูปพยัญชนะนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างเลยค่ะ สระอานะคะ กออากา จออา จา ตออา ตา ปออา ปา ออา อา อ่าเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่ารูปสระเรายังคงเดิมนะคะเราเปลี่ยนที่รูปพยัญชนะนั่นเองนะคะจึงเป็นการแจกรูปคำแบบตรึงสระนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะให้เด็กๆอ่านและเขียนสะกดคำที่ประสมด้วยสระนะคะค่ะที่หนึ่งนะคะการประสมด้วยคำที่เป็นสระอานั่นเองค่ะอ่าเด็กๆเห็นภาพไหมคะ ภาพนี้รูปอะไรเอ่ย มาดูซิรูปยานั่นเองนะคะยานะคะ มียอยักษ์เป็นพยัญชนะต้นและ สระอา เป็นสระนั่นเองนะคะอ่านออกเสียงว่า
ยอ อา ยา
อ่าต่อไปนะคะตัวนี้ อะไรคะชอช้างใช่ไหมคะแต่ เขาชี้ที่อะไร อ่าชี้ที่งานั่นเองนะคะงานะคะงองูเป็นพยัญชนะต้นค่ะสระก็คือสระอานั่นเองนะคะอ่านออกเสียงว่า
งอ อา งา
อ่า ต่อไปค่ะ อ่า อันนี้รูปอะไรคะ รูปนานานะคะนอหนูเป็นพยัญชนะต้นและก็สระอา อ่านออกเสียงว่า
นอ อา นา
ค่ะต่อไปรูปนี้เห็นไหมคะเด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรนะกำลังทานะคะทาสีนั่นเองทาเนาะทาพยัญชนะต้นคือทอทหาร สระอา อ่านออกเสียงว่า
ทอ อา ทา
อ่าเด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านออกเสียงสระอากันนะคะครูมี เพลงสระอาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะไปฟังเพลงสระอากันเลย
สระอาออกเสียงยังไง จำง่ายๆออกเสียงอาอาสระอาเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะนี่นาคำที่ใช้สระอา ล้วนน่าสนใจ บนฟ้ามีฝูงอีกา มันบินมาร้องเรียกหาใคร ต้นหญ้าถามว่าการ้องอะไร กาบอกว่าถามได้ ก็ร้องกากา มาจ๋าแอบยิ้มในหน้า ส่งเสียงฮือฮากับปลาทำไม นกน้อยบินมาราเริงปลาไข่ตุ๊กตาตัวใหญ่ อยู่ใต้หญ้าคา สระอาออกเสียงยังไง จำง่ายๆออกเสียงอาอาสระอาเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะนี่นาคำที่ใช้สระอา ล้วนน่าสนใจ
ค่ะ อันนี้สองนะคะ การประสมคำด้วยสระอีนั่นเองค่ะ อันแรกเด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรนะ ตี ตีใช่ไหมคะ ตี ต่อเต่าเป็นพยัญชนะต้น ประกอบด้วยสระอี อ่านออกเสียงว่า
ตอ อี ตี
ค่ะ ภาพต่อไปค่ะ อุ้ยนุ่งขาวของขาว เรียกว่าอะไรนะคะ เรียกว่าแม่ชีใช่ไหมคะ อ่า ชี ชอช้างเป็นพยัญชนะต้น และก็สระอี อ่านออกเสียงว่า
ชอ อี ชี
อ่า อ่า ภาพนี้ ภาพสีนะคะ สีสอเสือเป็นพยัญชนะต้น ประกอบด้วยสระอี อ่านออกเสียงว่า
สอ อี สี
อ่า ต่อไป ผู้ชายคนนี้กำลังยกนิ้วโป้งชมเชยอยู่ใช่ไหมคะ ก็คือคำว่า ดีนั่นเอง ดี ดอเด็กเป็นพยัญชนะต้น ประกอบด้วยสระอี อ่านออกเสียงว่า
ดอ อี ดี
อ่า เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สระอีนะคะ สระอีเราจะเขียนเอาไว้บนพยัญชนะต้นนะคะ เราจะเอาสระอีไว้บนพยัญชนะต้นแบบนี้นะคะ อ่า คุณครูมีกิจกรรมต่อไปก็คือ มีเพลงสระอีให้เด็กๆฟังนั่นเอง เดี๋ยวเราไปฟังเพลงสระอีด้วยกันเลย ไป
สระ อีออกเสียงยังไง จำง่ายๆออกเสียงอีอีสระอีอยู่ข้างบนทุกคนดูดีๆมีคำที่มี สระอีมากมาย ดินสอมีหลายสิบสีเสียงนาฬิกาตีหลายทีไกลไกล คุณครูใจดีทีวีเครื่องใหญ่ผีเสื้อบินหนีไปแมลงหวี่บินรีมาวันนี้มีแข่งกีฬาที่นี่มีวงดนตรีเป่าปีสีซอนักวิ่งวิ่งจีไม่มีรีรอใครถึงก่อนก็ได้ที่หนึ่งเลย สระอีออกเสียงยังไง จำง่ายๆออกเสียงอีอีสระอีอยู่ข้างบนทุกคนดูดีๆมีคำที่มี สระอีมากมาย
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เรียนสระอาและสระอีไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาทำกิจกรรมกันดีกว่านะคะ กิจกรรมนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆนึกคำที่ประสมด้วยสระอาและสระอีคนละหนึ่งคำค่ะ ช่วยกันคิดสิคะ แล้ว เด็กๆลองเขียนคำที่เด็กๆนึกได้ที่ประกอบด้วยสระอาและสระอีไม่ว่าจะเป็น สัตว์หรือสิ่งของอะไรก็ได้นะคะ ที่เด็กๆนึกได้ ลองเขียนไว้ในกระดาษที่ตัวเองเตรียมไว้สิคะ ได้หรือยังเอ่ย อ่า ถ้าเด็กๆรู้แล้วว่าตัวเองจะเขียนคำอะไรนะคะ มาดูกันต่อเลยค่ะ ค่ะ จาก ที่เด็กๆนึกคำไว้ใช่ไหมคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ เอาคำที่เด็กๆนึกนั้นมาวาดเลยค่ะ มาวาดและเขียนคำลงไป แล้วนำผลงานของเด็กๆมาอวดเพื่อนๆกันเลยนะคะ อันนี้ตัวอย่างคุณครูทำตัวอย่างให้นะ คำแรกสระอา คุณครูใช้ตัวกานะคะ คุณครูก็เลยวาดตัวกาลงไปเห็นไหมคะ แล้วเขียนว่ากออากา สระอี คุณครูใช้รูปหีบนั่นเอง แล้วคุณครูก็เขียนคำว่าหีบลงไป อ่า เดี๋ยวเด็กๆ หลังจากจบคลิปนี้ให้เด็กๆนะคะ วาดรูปและเขียนคำที่เด็กๆนึกได้ เอามาอวดเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปกันก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ